เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 14:12 น.พรรคพลังประชารัฐแถลงกรรมการบริหารพรรคลาออก 18 คน ปัดบีบอุตมะ กักพลเอกประวิตรนั่งหัวหน้าพรรค อุบโยงปรับคณะรัฐมนตรี 14:24 น.นายกรัฐมนตรีไม่ตอบกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐลาออก กระทบการทำงานครม.หรือไม่ 14:38 น.ผู้ว่ากทมเผยโรงเรียนกทมเตรียมปรับใช้4รูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะกับผู้เรียนและขนาดพื้นที่ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 14:47 น.พลตำรวจเอกสุวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเร่งรัดคดีน้องชมพู่เผยคืบหน้า50%คัดแยกกลุ่มผู้ต้องสงสัยตรวจสอบรอผล DNA ยืนยันล่าสุด 14:53 น.ประธานกรรมการหอการค้าไทยเผยปลดล็อกเฟส 3 ดันเศรษฐกิจสะพัด 1-2 แสนล้านบาททั้งปีคาดติดลบ5% ครึ่งปีหลังจะดีขึ้น เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup